ไก่เนาะปู
ไม่มีสีม่วงเอาสีแดง
อยู่ไก่เนาะปู
มันหมดทำงาน
เออมาทำงาน
ได้ออก
ไล่ออกเลย เดี๋ยวสิมาเริ่มต้นใหม่โอ้ยถ้าแกงดูยังสิคุณมือกันสิมาเฮ็ด
สิไปทำงานซอยปูกันนะดังเนาะ
เออเนาะโอเค
เดี๋ยวสิเฮ็ดดอกไม้ไปถวายปู
ไม่ได้ช่วยไม่ได้
อะไรสวย
เดี๋ยวเดี๋ยวบุญกฐินนี่ลูกว่าสิมาเฮ็ดมาลัยให้ปูเด้อ
เขียนใหม่
เขียนอะไรปู
ที่ตัวกอดข้อไหม
ปู่ด
มีมึงเอาไปเอามาดูกูปึ๊บปึ๊บ
เขียนคันแล้วก็เขียนที่ตัวเท่านั้นเออ
ลืมลืมข้าวคืดบ่พอปู
เกิด
หวานบ่ปู
หน่อยมื่อเนี่ยบ่เคยบ่เคยผู้ใดปรุงเงินน้ำจันเชีย
เสียบค่ะไม่
แซ่บบ่
เอาหน่อยมึงคือบ่จักความ
ข้าวเออแม่นฮ้อนแดดจักหน่อยก็ได้
เออ นี่แม่ดมก่อนดมแดงๆไปไหนเอามา
ฮ้อนแดดแล้ว
มาจ้างดมแดง
ำล่ม
เนี่ยเนาะปูเพิ่นห่อนเพิ่นก็สิเขาโฮมดอก
ๆมาเปิดแกจ้า
อารมณ์มาตั้งนี่ก็ได้ ถ้าจะเป็นจังสิบ่ฮ้อน
ข้างในสวนข้างในสวนเอาแบ่งชี้มัว
คือแดดได้ให้มันสว่างปูเออแม่นแดดจ้าจ้าสิได้สว่าง
ให้ไปเดี๋ยวเอาดอกทำโจทย์นิดเดียวไปนอนช่องมือช้ำมือก็พอมาหน่อยมา
เอามาหาปูนะ
มาได้มาหน่อย
โอ้ยเออพ่อใหญ่ส้ม
ไม่แม่ว่ามันเงินบักน้อย
บอกน้อยๆเท่าเท่าเท่านี่นะ
ปัจจัยกูนี่
คือว่านอน
เอาไปยา
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวฟังก่อน
กูบ่เอาดอก
ครับ
เตียนสติบักชื่อชื่อ
เอา
เอาเงินเนี่ย
เออก็บ่ได้เก็บดอกว่ากูก็ให้เขาพอซื่อๆพอนอนพอตกใจบ่นอน
ตกใจกับปู
เป็นจังได้จื้อบ่มึงจื้อบ่
ครับ
มาตรงนี้ก็ได้มาให้เพิ่นมาตั้งมันตั้งมันมีไหม
กูจะเอาอยู่ด้วยแต่พวกเรา
คือสิตั้งจังได
แม่นหม้อคือล่มแท้ล่มเด้จับเด้อจะจับเออต้องได้ยินจับคนนี้
ไอ้ตอมเลยดิ
ที่เขาอยู่นั่น
เอออ๋อนี่นี่หาผู้จับถือเดียว
เออ
ตายบ่
บ่ได้
จับไว้
สบายสบาย
ทำไว้เด้อ
ได้จังได้
สายลงมาทางผีแล้ว
ได้บ่ได้เอาหน่อยแต่ที่ตรงนี้กูก็โดน
ถือแดด ต้อง
มาได้แล้ว
มุงอีกบ่หน่อย
ต้องไปไปด้านหลังโน่น
ครับ
เราเดินแล้ว
เอามุงคักๆโหลด
ปู
เฮ็ดคัก
ต่อที่น้ำให้ดี
เอาเอา
แม่ปูให้จังสีปู
เฮ็ดโดมมาเฮ็ดเป็นโดม
โอ้ยกูบอกคือมนุษย์ที่จะมาถือเด็กถือเพื่อ
ปูไปนั่นแน่หัน
อันนี้สิกันเขียนมาหน่อยเด่นเก้ามึงเดียวเซ็กถูกคนทานิสิฮะคานิสิกันสิกันคานิสิกันวันนี้สิกันคานิสิกันซาเดกันจะคานิหนึ่งคานิสิกันทานิสิจักริสิกัน
เจ็ด
ต้นกับเห็ด
คานิ
ตกไว้เออจับไว้ไว้ลมพัด
เก็บบ่ปู
อีกแล้วปูอีกบ่ปู
น้ำจันน้ำจันน้ำจันอืม
อันนี้เอาปลายมันเอาปลายมัน
แม่นแม่น
สิห้องกันเนี่ยปู
สิห้องบ่ให้ปูฮอดแดด
ห่านหมอมึงจับบ่ได้ไปหาแนว
จังบ่โยกครับปูครับครับมันโยกแล้วมันสิบ่ปลอดภัยครับ
บ่ปลอดภัย
ครับ
บ่ปลอดภัย
ครับบนไป
มันหนึ่งซื้อบ่มันหนึ่งไปซื้อ
ซื้อกันทองโพส
อย่าบ่อยเลยซื้อพอดีเลย
คานิสิสกันคานิสิกันโทนิสิกันหนึ่ง
เอามันแม่นรับปูแล้วเอามันแม่น
อีน้อยถ้ากูบ่แม่นมันจะมีแนวนี้มาบ่ก็ปึกจ้ะ
เปิกอยู่
ปึกแนวน้อย
ปึก
ลึกอยู่คันบ่บอกกลับแต่บ่กลับเต็งว่า
บ่บอกจังไหนหน่อยบอกอยู่
บ่บอกอยู่มันหังบ่มีไผกลับ
ค่ะมันเดียวมองหันบอกเดียวเนาะซิงกันทานิสวิสิกันทานิสุคานิสุมันที่
อืม
ซิกันทานิสุกันสิคานิสุกันทานิสุตก สีทันสุวนีเซเมทันสุกนทา สีทันสุ ช่วย
ไว้ปู
ถ้วยเดียว เด่นชุดเก่ากับ
เจ็ด ครับ เป็น
ขับระนังชื่อๆยัง
เย็ดบ่ปูจ้ะ
จื้อระบ่ชื่อ
ครับผม เขียนวันที่ได้ละ
ข้าบ่จื้อก็ได้นะเด้ ผู้ช้อนดุกจิตจุด
ครับ
มันกูบอก มีมันมบักดอก บ่มี ช้อนให้ลูกชิดลูกหาดู จำไว้เด้อลูกเด้อ
ครับ
อืม ปุดช้อน บ่เอาดอก มันเยอะแล้วเอาไปเยอะแล้วเด้อ มึงนี่ สิเอาไปแนวใดน้อย ขานก็ขาน เห็นแต่อีนางหน่อยนี่ขำ กูบ่เอาแล้ว ไปเฉียว แม่นบ่เนาะ
จ้ะ
ชั่วจะได้แต่ละอย่างเนาะ อันหินอย่างนี้ก็ชั่วจะได้แต่ละอัน
ย่างซ่า
จ้าทุกอย่าง
เออเนาะ
แต่ว่าใครก็มึงใครก็ของมึง
ถูกต้องแม่นใครก็ของ